ท่านผู้ชมครับสำหรับแอปทางรัฐของท่านที่ขึ้นสถานะหมายเลขสองและยังไม่เป็นหมายเลขสามท่านไม่ต้องกังวลนะครับถ้าหากท่านรอได้ก็รอถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม หกเจ็ด กันอีกครั้งหรือว่ารอให้แอปทางรัฐขึ้นสถานะให้สร้างบัญชีแอปทางรัฐอีกครั้งนะครับก็จะใช้เวลาไม่นานท่านผู้ชมอย่างช้าก็คือ สิบห้า สิงหาคม หกเจ็ด จะมีการเปิดลงทะเบียนสมัครใช้งานแอปทางรัฐอีกครั้งท่านไม่ต้องกังวลนะครับส่วนท่านใดที่ใจร้อนก็สามารถที่จะดำเนินการนะครับยืนยันตัวตนผ่านตู้บริการภาครัฐก่อนได้นะครับหรือว่าจะไปยืนยันตัวตนที่ ไปรษณีย์ไทยก็ได้เช่นเดียวกันน่าจะเป็นช่องทางที่สะดวกนะครับหรืออาจจะสมัครใช้งานแอปทางรัฐผ่านทางเว็บไซต์ซึ่งคำแนะนำในการสมัครใช้งานแอปทางรัฐผ่านทางเว็บไซต์ผมได้ทำคลิปวิดีโอไว้แล้ว